ครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านตรงข้ามสวนน้ำอ่างทองครับผม ที่เรามาตั้งแต่ตอนแรกตอนที่ณตรงนี้ยังไม่มีน้ำนะครับ ตอนนี้มีน้ำมาแล้วนะครับผม นี่ครับโอ้โหยังก็อยู่น้ำตกให้ตายเถอะ นี่ครับ น้ำท่วมเต็มหมู่บ้านเลย เป็นน้ำตกไปแล้วครับผมหมู่บ้านนี้ ในเวลาเพียงแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นที่น้ำเข้ามานะครับ นี่ครับมีนักคงนักข่าวมาทำด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โห
ข้างในตัวหมู่บ้านนี่ท่วมไม่ต่ำกว่าห้าสิบเซนแล้วนะครับผม
ใช่ วิ่งน้ำแรงมาก
ไหลแรงนะ
ดูดิครับ เพลินเลยสิ เพลินเลยครับผม เพลินเลย อื้อหือน้ำไหลแรงมากครับ แบบแรงปุดๆเลย โอ้เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะกลับสำนักงานกันแล้วนะครับผม เพื่อที่จะไปทำงานกันต่อนะครับ เนี่ยมาเป็นบรรยากาศไลฟ์สด พอดีมีจังหวะ เราก็จะถ่ายไว้ท่านๆได้ดูกันนะครับ เพื่อนๆดูกัน กับสถานการณ์น้ำนะครับผม ติดตามข่าวน้ำท่วมในอ่างทองเนี่ยได้ที่เพจอ่างทองเลยนะครับ ส่วนคลิปพากินพาเที่ยวพักผ่อนสมองก็ enjoy jeffy ทาง YouTube นะครับผม นี่ครับ เสี่ยเจมส์บ้านแห่ตัวตึงครับผม
เนี่ย เราแก๊ปดูดิ
เขาไม่ใช่ตัวตึงเยาเยาวราช อันนี้ตัวตึงบ้านแห่ดิทำไง ตัวตึงบ้านแห่
เฮ้ยรถรถ
รถเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ ก็กำลังจะขนของออกกันจากหมู่บ้านนะผม เนื่องจากน้ำมาทุกทางเลย ครับ เดี๋ยวผม เอส
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องข้างล่างข้างหน้าข้างล่างมันเป็นนี่ ไม่ได้เป็นผง
อืม
แต่ข้างล่างสุดเลยเป็นผง
ครับ น้ำเยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นตรงข้ามสวนน้ำนะครับผม กำลังจะทำการปิดทางแต่อาจผมคิดว่าไม่น่าจะปิดหมู่บ้านนะครับ น่าจะทำแค่นี้ อาจจะต้องดูสถานการณ์น้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เขาก็กำลังทำกันอยู่ ขวาดีกว่า ขวาไวกว่า นี่ครับ นี่ครับผม คนในหมู่บ้านก็เอารถมาจอดกันนะครับ โอ้รถเยอะมาก คือเขาพยายามแบบบล็อกสวนน้ำนี่ครับ หน่วยกู้ภัยต่างๆ ก็มาช่วยกันนะครับผมอย่างเต็มที่สุดความสามารถเพื่อที่จะบล็อกน้ำมาไว้นะครับ นี่ครับผมเตรียมช่วยเหลือประชาชนนะครับ แต่ตรงเนี้ยน้ำยังโอเคครับยังรับได้อยู่อีกเยอะเลยนะครับส่วนน้ำครับแล้วก็เจอเราในคลิปต่อไปได้แล้วผม อาจจะไลฟ์สดหรือไม่ก็คลิปพากินพาเที่ยวนะ
โอ้โห ถ้าไอ้ตรงนี้แตกนี่เหงาเลยนะ